สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ กับเช้าวันจันทร์นะคะที่ 20 เนาะ เอามาขอโชคขอลาภนะคะ ขอสามตัวตรงนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ มาโปรดมาผ่านลูกหลานแหน่เด้อ สาธุ ลูกหลานขอสามตัวตรงเด้อจ้ะวันนี้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ มาเบิ่งกันค่ะ เจ้าที่เจ้าทางสิให้ตัวใดเนาะ โอ้ยนะคะ 578 นี่ก็จะเป็นออกยากค่ะ งวดก่อนเจ้าที่ให้ 578 นะคะ ไม่มานะคะ วันนี้นะคะจะต่ำจะสูงนะคะ เจ้าที่แอดก็สิมีแต่เลขใดแล้วค่ะ ลองเบิ่งค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวไหนจะมานะคะ ทุกคนนะคะ ไปทางใดกันเนาะ งวดนี้ไป เอา ฮะ 5 อีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> บ่แม่นหวยข่อยมีแต่ 5 อุ้ย แต่วันนี้แอดชอบ 1 นะคะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวรู้สึกชอบ 1 นะคะ บ่ได้เสียงนกเจ้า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 อยู่นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย เฮือนนี่หมูหมากาไก่หลายคักจ้ะ โอ้ มันมาอยู่เองก็มีค่ะทุกคน งูก็หลาย <laughs> งูก็หลาย ว้าย เอานี่เนาะค่ะทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันเนาะ งวดก่อนก็ได้กรีดได้กราดกันไปผู้ละบาท 2 บาท โอ้ย ราคาน่ารักค่ะ FC แต่ละคนเนาะ มาดูกันนะคะ งวดนี้เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย แอดก็มัก 1 เถอะได้มื้อนี้ รู้สึกชอบ 1 นะคะ ทุกคน ใจมันรักนะคะ อันส่วนตัวดอกค่ะ แต่ว่าแอดมักตัวใดมันบ่ค่อยมาค่ะ เอาจริงๆ ได้แอดชอบตัวไหนไม่มาตัวนั้นนะคะ ทุกคน <laughs> งวดก่อนนี่มัก 8 แบบคักค่ะ บ่มาเลย 8 แปลงร่างเป็น 3 นะคะ ทุกคนนะคะ 5 คือมาดีแท้ 5 อีกแล้วบ่ค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคน เอ้า มี 5 อยู่ได้หลักร้อยกับ 5 เอา 5 นะคะ หลักร้อยมาแล้วนะคะ มีในหลักร้อยเฮาได้นี่ 5 แสดงว่า เบิ่งกันดูเจ้าที่เจ้าทางสิให้ต่ำให้สูงนะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนได้ 578 นะคะ บ่ได้ค่ะ ไผแปลงเอาอยู่บ่น้อนะคะ ไปออกฮานอยหมดนะคะ เอาไผมีทุนก็ดักฮานอยไว้ค่ะ โอ้ย ลูกขอสามตัวตรงให้เพิ่นแหน่เด้อ FC ก็เพิ่นก็อยากถืกเนาะ พอได้ค่าป่นค่าแจ่วกัน โอ้ย บ่ได้อันนี้หลายดอกว่าซั่น แอดว่าซั่น <laughs> FC ว่า โอ้ย จักสิจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ มันสิจั่งใดแล้ว ซื้อผู้ละบาท 2 บาท พอได้ป่นได้จะ อย่าว่า 578 ตัวเก่าเด้นี่ คือเลข 7 แท้ค่ะ ห่วย บ่แม่นธูปแอดมีแต่ 5 กับ 7 บ่ค่ะ ห่วย ธูปสองล็อตพุ้นเด้นี่ค่ะ ธูปกล่องนี้นะคะ สองล็อตนะคะ เอาผสมกันนะคะ ทุกคน เอาผสมกันนะคะ รวยรวยรวยนะคะ อันนี้ยังคือมีแต่ 57 โอ้ ห่วย เจ้าที่คือให้ 57 เนาะบาด ห่วย ตัวไผตัวมันเด้อบาดมื้อนี้ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์แถมเป็นวันโกนปราบเซียนนะคะ เลข 7 คักๆ เลยนี่ โอ้ย อย่าว่าให้ตัวเก่าเด้ 578 บ่แม่นธูปแอดมีแต่ 57 กับ 8 บ่ค่ะ โอ้ แต่ว่า 57 นี่เจ้าที่ให้บ่อยนะคะ โอ้ บ่มี 3 จักตัวเลยบาด โอ้ย ออกตัวใดก็ออกดอกว่าให้ข่อยถืกนำแหน่ ไปตัวใดกันน้องงวดนี้ ไปตัวใดก็ให้แอดหมานนำแหน่เด้อ ห่วย บ่หมานบ่ เครียดเด้ <laughs> บ่หมานนำหมู่เครียดเด้อบาด โอ้ย จุดธูปแล้วสิไปกินตำบักหุ่งแต่เช้านี่ล่ะค่ะ หิวแล้ว ตำบักหุ่งแซ่บๆ กินมันแต่เช้าปานนี้ล่ะค่ะ ไผอยากบอกให้มันหิว โอ้ย ตำบักหุ่งก็อยาก ตำขนมจีนบ่ค่ะ เอานี่ 57 นะคะ ทุกคน 57 เอาอีกแล้วค่ะ โอ้ เจ้าที่คือให้ 5 ดูเถอะค่ะ โอ้ แต่หวยก็มาแต่ 5 จริง 5 กับ 9 เอามาลุ้นตัวสุดท้ายนะคะ วันโกนจะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ 5 บ่ 5 แปลงบ่เป็นดอกแอด แอดแปลงเป็นแต่ 7 นะคะ 7 นี่ก็แปลงเป็น 1 เป็น 0 นะคะ แปลงได้หลายแท้ได้ 7 นี่ 8 ก็แปลงได้เยอะ 3 ก็แปลงได้หลายตัวนะคะ ความสามารถพิเศษไผมันเด้อจ้ะ เอา บ่แม่นมันสิมาฮานอยบ่จ้ะ เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะ ไม่ฮานอยก็ลาวสตาร์นะคะ ลองเบิ่งเด้อ หวยเป็นตาเบิ้ลบ่มื้อนี้ โอ้ย แอดก็มักหลายตัวคักจ้ะ ไปตัวใดล่ะแอด โอ้ย ไปพี่น้องก็ย้านเบิ้ล ไปเบิ้ลก็ย้านเลี่ยง ไปเลขบ้านก็ย้านเลขรถค่ะ สรุปแล้วกระดาษ A4 โอ้ย เฮาจัดสามตัวพุ้นละ เฮาสิรวย สามตัวสี่ตัวนะคะ แนวมันสิรวยหั้นนะ เอาคักๆ เด้อจ้ะมื้อนี้ โอ้ เลขคือชัดแท้ค่ะมื้อ <laughs> นี้เลขคือชัดเจนแท้ค่ะ โอ้ย ลูกขอสามตัวตรงนี่นะ เจ้าที่เนาะ มื้อนี้ก็วันโกนเด้ โอ้ย มื้ออื่นก็วันพระ ก็ว่าเปลี่ยนดอกมงดอกไม้ อันนี้อีกแล้วเด้ สิได้ซื้อกล้วยมาถวายเนาะ เจ้าที่หน้าก็สิเป็นกล้วยแล้วบ่จ๊ะ โอ้ย ลูกสิถวายกล้วยหอมเด้ ลูกถืกสามตัวตรง เอฟซีเพิ่นก็สิถืกสามตัวตรง เลขธูปแตกสามตัวตรง ถวายกล้วยหอมเลยจ้ะ โอ้ย วันที่ 29 นี้เจ้าแม่จะกลับบ้านแล้วเด้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ โอ้ เหลืออีก 9 มื้อ สิได้เลี้ยงหมูกระทะเจ้าแม่เลยเฮ้ย <laughs> สิได้เลี้ยงหมูกระทะเจ้าแม่แล้ว โอ้ บ่ทันละงามอยู่ เจ้าแม่สิกลับบ้านแล้วค่ะ ปิดเทอมแล้วค่ะทุกคน ปิดเทอมแล้วนะคะ เจ้าแม่จะกลับบ้านแล้วนะคะ มาแป๊บเดียวมันปิดเทอมเล็กนะคะทุกคน ปิดเทอมน้อย อยากไปวังน้ำเขียว โอ้ย ให้ลูกถืกแน่ ลูกถืกสามตัวตรง 2 บาทเนาะ จัดเต็มแล้ว 2 บาทค่ะ ลูกก็สิไปวังน้ำเขียว ไปซื้ออันขนมอันนั้นเนาะ ขนมอะไรนะคะ ขนมคล้ายๆ ขนมไหว้พระจันทร์ เขาเอิ้นขนมอิหยัง ก็ขนมไหว้พระจันทร์ล่ะ โอ้ย อยู่ร้านอันนั้นแซ่บอีหลีเด้ทุกคนนะคะ อันละ 50 อันละ 100 นะคะ กล่องเล็กกล่องใหญ่ ไส้ฟัก ไส้ไข่แดง ไส้อิหยัง นี่ล่ะลูกถืกเนาะ ลูกสิซื้อมาถวาย แซ่บขนาดค่ะทุกคนค่ะ เขาเฮ็ดใหม่ๆ ค่ะ เขาเฮ็ดขายดีดีค่ะ ไปค่ำก็หมดนะ วันนั้นน่ะแฟนซื้อมานะคะ อุ้ย แอดกินจนว่า มีกล่องละ 50 กล่องละ 100 นะคะทุกคน โอ้ นี่ละถืกสามตัวตรงเนาะ 2 บาท ค่าน้ำมันไปกลับกะ โอ้ คุ้มบ่ <laughs> คุ้มบ่เนาะนะคะ ซื้อ โอ้ย แถวนี้มันก็ เขาให้ถั่วเหลืองหลาย แอดมัก เขาให้ไส้หลาย แอดมักไส้แบบมีแต่ไส้ <laughs> หลายเลยแกอันนี้นะ นานๆ ได้กินทีนะคะ 2 บาทบ่ เอา 5 บาทซะ ลูกสิซื้อ 5 บาทซั่น โอ้ย เอาจัก 10 บาทเนาะ 2 บาท ค่าน้ำมันไปกลับมันก็ โอ้ ซื้อขนมอีกนะคะ 10 กล่องก็ 1,000 ก็บ่พอละ โอ้ย เอานี่ละ เอาใหม่ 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 จัก 10 บาทมื้อแลงนะคะทุกคน สิใส่ตัวนี้ละ 57 มาแล้วนะคะ 57 โอ้ย เลขคือสูงแท้บาดนี้ หัวจะปวดนะคะ บ่มีจักโตเลยบาดเลขอีซอย บ่มีโตอีซอยเก็งไว้จักโตเลยบาดนี้ โอ้ย เจ้าที่ บ่แม่นธูปแอดมีแต่ 57 บ่เฮ้ย จุดงวดใดก็มีแต่ 57 แสดงว่ามื้อแลงมี 5 มี 7 อีกบ่คะ อ้าว โตไผโตมันล่ะค่ะ เอางวดก่อนเข้า 5 ได้ งวดก่อนเจ้าที่ให้ 578 นะคะ มาดูกันงวดนี้เจ้าที่จะให้ตัวไหนนะคะ บ่แม่นเจ้าที่สิให้ตัวเก่าบ่จ๊ะ คันหัวกลมๆ มนๆ นะ เออ นี่หัวมนๆ บ่แม่น 578 ตัวเก่าบ่ เอา บ่แม่นธูปแอดมีแต่ 578 บ่ <laughs> โอ้ย บ่แม่นเจ้าที่สิแตกให้ได้เลยบ่มื้อ เอา บ่แน่เด้ อ่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง โอ้ย มันเลข 8 อีหลีบ่นี่ โอ้ คือหัวกลมๆ มนๆ เนาะ ฟ้าวเป่าก่อนจ้ะ แม่นบ่น่ะ บ่แม่นเลข 8 อีหลีบ่นะ บ่แม่นตัวเก่าบ่เนาะ นี่ 578 นะคะทุกคน ข้อยก็เขย่าแล้วเด้ สิได้ไหม้ไวๆ เนาะ ตัวไหนเนาะ แม่นบ่ ขีดคือหายเหรอเฮ้ย เอา รอดูนะคะ รอลุ้นนะคะ จักเลขใดแล้วมาโค้งแงกแนวนี้ เลข 8 แล้วมั้งนี่ โค้งไปหาหน่อยๆ เลข 2 ไม่น่าใช่นะคะ 6 บ่ เอ๊ะ หรืออาจจะเป็นเลข 6 บ่คะ เดี๋ยวเป่าอีกก่อน อุ้ย 578 ตัวเก่านะคะทุกคน ตัวเดิม เอา เจ้าที่ให้ตัวเก่า แม่นบ่ เลข 8 บ่นี่ เลข 8 เด้นี่ คักๆ แล้วนี่ เอา เอา เจ้าที่คือให้แนวนี้ เอาโตไผโตมันเด้อค่ะ มื้อแลงค่ะ โอ้ หรือสิมาสามตัวตรงบ่ อ๋อ เจ้าที่ให้ตัวเก่าเด้จ้ะ เอาลองเบิ่ง หรือหวยสิออกตัวเก่าบ่ หรือเพิ่นบอกใบ้แนวใดนี่ งวดก่อนออก 35 นะคะ 3509 หรือเพิ่นบอกว่าหวยสิออกตัวเก่าบ่จ้ะ เอ้า 578 นะคะ จุดได้ตัวเดิมนะคะทุกคน ตัวเดิมนี่ เพิ่มเติมคือตำแหน่งเดิมด้วยนะคะ โตไผโตมันเด้อบาด <laughs> โตไผโตมันล่ะค่ะ มื้อนี้บาดนี้ เอ้า เว้าอีหลีเด้นี่ ว้าย โตไผโตมันละ 578 ค่ะ 578 518 508 แปลงเอาแล้วค่ะทุกคน ความสามารถพิเศษนะคะ ลองดูเด้อค่ะ เพื่อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิตนสาดเฮาเนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภ โอ้ย ให้เอฟซีอีนางสวยก่อนนะ เพิ่นสิว่าเนาะ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เนาะ อันเว้าก็เว้าเถาะ เดี๋ยวโทรไปถามเลขแม่ให้เด้อจ้ะ เดี๋ยวโทรไปถามเลขแม่ให้ เอฟซีเพิ่นก็ถ่าอยู่เนาะ โอ้ย แอดก็บ่ได้ลีลาดอกค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้อันนี้เนาะ บ่ได้ถามเพิ่น ปกติเพิ่นก็โทรบอกค่ะ ปกติฮอดมื้อใกล้มื้อบ่ หรือก็โทรบอกค่ะ แอดก็บ่ได้คุยกับพ่อกับแม่โดนแล้วเด้เฮ้ย คาแต่เก็งเลข เอ้า ขาข่อยคือแตกวะ โอ้ย อ้วนหลายตายบ่บาดนี้ เอา 578 นะคะ เจ้าที่ให้ตัวเดิมนะคะ โอ้ย เลขงามคักค่ะทุกคนค่ะ ขอให้โชคให้หมานให้มั่งให้มีเด้อ มื้อแลงค่ะทุกคนนะคะ สามตัวตรงนะคะ ไปตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ โตไผโตมันล่ะค่ะ เลขมาแนวนี้ค่ะ บ่มี 1 บ่มี 3 จักโตบาดนี้ เอาลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งค่ะ บ่แม่นมื้อนี้สิมาอีหลีบ่ หรือสิมาสูงบ่คะ วันโกนนะคะ เอ๊ะ ปกติวันโกนมันมาต่ำเด้ เอาลองเบิ่งค่ะ ทุกคนลองเบิ่งค่ะ ก็นะคะ ช่องเราก็มีทั้งสูตรนะคะ มีทั้งสูตร มีทั้งเลขธูปนะคะ สัพเพเหระนะคะ ทุกคนนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้แม่ๆ FC นะคะ พ่อๆ เนาะ เพื่อนพี่น้องนะคะ น้าอาทุกคนเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีเงินใช้นะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ให้ได้เงินหมื่นเด้อ ให้ได้เงินหมื่นเงินแสนมื้อแลง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า โชคดีจ้า สาธุ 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 รวย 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 รวยเด้อ ปุ๋ยพารวยคือชื่อช่องเด้อจ้า สวัสดีจ้า